Your name? What's your name? Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? Do you yummy? What's your name? Mm. Hello. Hello.
Hello.
What's your name? What's your name? How are you? No, no, no.
ชื่อให้เพิ่นซื้อให้แน่ซื้อให้แน่ซื้อให้แน่
No, no, no. I have no money. Okay, good morning everyone. Welcome to uh, the I T channel. Today is I will uh, tour Seno Market. คืออยู่โอเคกระสำบายดีสำบีได้ผมแม่พี่น้องป้องปายเปิ้สุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอ้ายจิตคือเก่าพี่น้องมื้อนี้อ้ายจิตได้แต่งตัวอ่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะอืมจักชาติใดกันแน่ก็บ่ฮู้เนาะเบิ่งการแต่งตัวก็คือว่าคือสิรอดอยู่บ่เออมื้อนี้อ้ายจิตสิอ่าแต่งตัวเป็นชาวต่างชาติมาย่างตลาดอยู่ที่ตลาดเซโนพี่น้องเอออะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะเออว่าสิสื่อสารกันรอดอยู่บ่ก็เว้ามั่วแหละเออเว้ามั่วๆไปเอ้าไปรับชมรับเบิ่งกันเลยพี่น้อง Let's go. Oh wow, Seno Market. ไปเบิ่งกันว่ามีหยังขายแหน่พี่น้องโอ้ chicken chicken. Oh, fruit fruit. <coughs> Sorry, sorry. โอ้ มีของขายหลายเลยพี่น้องตอนนี้รู้รู้สึกว่า I feel I'm hungry hungry หิวข้าวพี่น้อง I'm hungry. เดี๋ยวสิไปหาอิหยังกินก่อนบัดนี้ โอ้ สิไปซื้อข้าวจี่ปาเต้พี่น้อง Um
ปาเต้บ่
Take one.
อันนี้บ่
Yeah, take one. How much? Oh, take one, take one. Yes. Wow. Okay. Thank you. I have I have no money. Sorry. I'm sorry, I don't have money. Sorry. เฮ้ย ทุกคนมีคนมาขอเงินข่อย ข่อยก็บอกไว้ว่า I have no money ข่อยบ่มีเงินพี่น้อง <laughs> มีอยู่สิบพันกีบนี่แหละ ก็เลยบอกว่าบ่มีบ่มีบ่มี ตอนนี้ก็แนมไปเห็นเสื้อตัวหนึ่งถูกใจแฮง Hello. Um how much? How much? ตอนนี้แม่ค้ากำลังงงอยู่เนาะทุกคน How much? I'm from I'm from Philippines.
What?
ข่อยก็บอกว่าข่อยมาจากประเทศฟิลิปปินส์ I want ตอนนี้แม่ค้าก็เบิ่งหน้าข่อยออกแล้ว เลาบอกว่าเบิ่งหน้าก็คือจั่งคนลาวนี่ ข่อยก็เลยตอบไปว่า I'm from Philippines. เขาบอกว่าเราคือคนลาวพี่น้อง <laughs> หนีก่อนนะเดี๋ยวเขาสิจับได้ ซื้อข้าวเปียกกินดีกว่า Do you have menu? I come from Philippines. Do you have menu?
Hmm. Hello. Can I take video? Do you yummy? What's your name? Mm. What? My name is Mister J. Good. Wow, it's so cute. Mm. What's your name? What's your name? Yes. Okay, thank you. Yeah. Okay. Wow. What is it? What is this? Noodle. Oh.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็กำลังสิลองซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บอยู่บ่เนาะฝีมือผู้สาวนี่เนาะ
Ah, it's so hot. It's so hot.
อืมซิมเบิ่งคำแรกโหโคตรร้อนเลยพี่น้อง <laughs> ซิมน้ำไปสองคำยังบ่รู้รสชาติอ้าวบัดนี้สิขอลองซิมเส้นก่อนละกันบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
Wow. Mm. So it's so delicious. Good, good.
กินแล้วนะ
Okay, thank you, thank you.
แม่ใหญ่เมื่อกี้เลาบอกว่าเจ้าคือบ่เสิน้ำปลาหั้นข้อยก็เลยใส่น้ำปลาไปพี่น้องเอ้ย
So beautiful. Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? I don't know.
กำลังสิกินข้าวมีเด็กน้อยมาขอเงินบัดนี้พี่น้องเอ้ย
What's your name? What's your name?
I'm a YouTuber.
มาขอเงินก็มาขอเงินนำฝรั่งขี้นกบาดนี้พี่น้องเอ้ยสิมีเงินให้อยู่บ่บาดนี้ นะ
You want money? Money. No, no, I have no money. I have no money. Hello. Hello. What's your name? What's your name? How are you?
ตอนนี้ข้อยก็ถูกเด็กน้อยรุมพี่น้อง ข้อยก็เริ่มย้านๆอยู่เด้อบาดนี้เด้อ เอ้า
No, no, no.
ชื่อฮาเธอน่ะ ชื่อฮาแน่ ชื่อฮา
No, no, no. I have no money.
ฮาแน่ชื่อฮาแน่ชื่อฮาแน่
No, no, no.
กินน่ะ ซื้อให้เขาเรียก
I have no money.
ชื่อไม่
อืม
ชื่อไม่อ่ะ
ตอนนี้เด็กน้อยก็ยังมารุมข้อยอยู่บ่เซาเนาะพี่น้องเอ้ย ข้อยก็เลยเฮ็ดเป็นบ่สนใจตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวบาดนี้
So very hot.
อ้ายจิตกำลังปลอมโตเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ดีๆ ตอนนี้แม่ก็มาทัก
แม่มาก่อน
หำหำกินหยังหำ เลาว่าซั้น แม่ค้าก็เลย อืม รู้แล้วล่ะว่าข้อยเป็นฝรั่งขี้นกบาดพี่น้องเอ้ย
It's so very hot. Oh. Bill, please. How much? Seventy. เอาคือสิฮู้แล้วล่ะ สาวคือสิฮู้แล้วล่ะ หน้าตาฝรั่งขี้นก เอ้ยขอบใจ <laughs> ฝรั่งขี้นก แดดร้อนแฮง ตอนนี้อาจิตก็ได้ออกมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้อาจิตก็ได้ออกมาแล้ว มันก็มีคนเชื่อนะ มีผู้สาวนั่นเนาะเสื้ออีหลีผู้สาวอะนะ สาวขายเฟอแล้วเสื้ออยู่ แต่ผู้สาวขายเสื้อผ้าแล้วบ่เชื่อเนาะ เบิ่งหน้าก็คือจั่งคนลาวนี่ล่ะว่านี่ ฟ้าวหนีเลย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะ เอาส่ำนี้ไปก่อน เอาสั้นๆไปก่อน คลิปหน้าสิม่วนมันกว่านี้แน่นอนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ โอเค พ้อกันคลิปหน้า